สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับอยู่กับวังนะครับที่เดิมที่บริษัทเพชรยนต์เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง มีนบุรีกรุงเทพนะครับสวัสดีนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ติดตาม YouTube Channel Used Car รถสวยเกรด A นะครับวันนี้ผมมาอยู่ที่โกดัง สาม ของบริษัทเพชรยนต์นะครับเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง มีนบุรีนะครับเราที่นี่เราเป็นโกดังเก็บรถเข้ามาใหม่นะครับเรามีรถในสต็อกเลยนะครับมากกว่า สามร้อยห้าสิบ คันนะครับเราเรามีทั้งเก๋งเล็กเก๋งใหญ่นะครับนะเก๋งซีดานรถพรีเมียมนะครับหรือจะเป็นรถครอบครัวนะฮะ จะเป็นกระบะนะครับไม่ว่าจะเป็นแฮชแบ็กห้าประตูนะเรามีหลายรุ่นหลายแบรนด์เลยทีเดียวที่บริษัทเพชรยนต์นะครับสามารถที่จะมาชมรถจริงได้นะครับที่บริษัทติดต่อผมนะครับติดต่อผมได้เลยนะครับผมเซวังนะครับศูนย์ หก สอง หนึ่ง แปด สาม เจ็ด ห้า เจ็ด ศูนย์นะครับ add ไลน์เบอร์โทรผมสามารถ add ไลน์โทรมาคุยกันได้นะครับวันนี้นะครับผมจะมารีวิวอีกหนึ่งคันสำหรับรถก็สำหรับรถแฮชแบ็กห้าประตูนะครับยี่ห้อของตัว Honda เลยนะฮะคันนี้นะครับจะเป็นรถอ่าห้าที่นั่งนะครับเป็นแฮชแบ็กห้าประตูนั่นเองนะครับนะนานๆทีจะเข้ามานะครับสำหรับรุ่นนี้เลยนะครับคันนี้ตอนนี้ก็มีมาเข้ามาแล้วหนึ่งคันหนึ่งรุ่นหนึ่งเดียวที่เพชรยนต์นะครับสามารถที่รีบ รีบสามารถรีบจะเข้ามาจองได้เลยนะครับรีบเข้ามาจองได้เลยนะครับจอง หนึ่งพัน สองพัน ห้าพัน ได้หมดนะครับนะสามารถที่จองเข้ามาได้เลยนะครับคันนี้จะเป็น Honda Jazz จี เค นะครับ Honda Jazz GK นะครับ หนึ่งจุดห้า รุ่น S รุ่นรุ่นเริ่มต้นนั่นเองนะครับราคาป้ายแดงคันนี้อยู่ที่ประมาณ ห้าแสนเจ็ดหมื่น กว่านะครับบริษัทเพชรยนต์นะครับนะตั้งราคาขายคันนี้อยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับต่างกับต่างกับป้ายแดงไปแล้ว หนึ่งแสน บาทกับรถปี สองพันสิบแปด เลขไมล์น้อยทีเดียวเลยนะเลขไมล์ สามหมื่นหกพัน กว่าโลนะครับ สามหมื่นหกพัน กว่าโลนะฮะไม่ฟังไม่ผิดเลยนะครับ ไมล์น้อยมากเลยคันนี้นะครับปรับรุ่น สองพันสิบแปด คันนี้กับราคาขาย สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะแถมดอกเบี้ยพิเศษ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ ผ่อนนานสุด แปดสิบสี่ งวดเลยทีเดียวนะครับ โครงสร้างของรถเดิมจากโรงงานนะครับติดในเรื่องของตัวล้อแม็กสีทองให้เรียบร้อยคันนี้นะครับใสๆสวยๆไม่ต้องไปติดเพิ่มนะครับนะขวัญใจวัยรุ่นนั่นเองนะฮะคันนี้มาพร้อมในเรื่องของตัวรายละเอียดรถโครงสร้างเดิมนะครับนะโครงสร้างเดิมรายละเอียดเดิมไม่มีไฟไม่มีไฟไหม้ตัดต่อจมน้ำแต่อย่างใดนะครับกับ Honda จี เค Jazz จี เค คันนี้ หนึ่งจุดห้า ตัว เอส ปี สองพันสิบแปด มากระจังหน้าแบบสวยงามๆแบบคนขวัญใจวัยรุ่นเลยนะฮะกระจังหน้านะครับกระจังหน้าจะเป็นสี Piano Black นะครับตัดในเรื่องของตัวสีโครเมียมเลยนะฮะในเรื่องในส่วนของแผงรังผึ้งเองนะก็จะเป็นสีดำนะฮะในส่วนของตัวโลโก้ใหญ่ๆนะครับสีโครเมียมโลโก้ Honda อย่างชัดเจนมาพร้อมในเรื่องของชุดโคมไฟหน้าเป็น multi-reflector นะครับเรียบร้อยนะครับในส่วนของตัวสเกิร์ตหน้าเองจะเป็นสเกิร์ตหน้านะสวยนะตามแบบของรุ่น จี เค นั่นเองนะฮะคันนี้จะเป็นจะได้ไปทะเบียน เก้าห้าศูนย์สอง นะฮะ เก้าห้าศูนย์สอง บุรีรัมย์นะครับเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนนะครับเป็นป้ายป้ายใหม่จะเป็นป้ายกรุงเทพนะฮะนะฮะหลังจากนี้ไปนะครับในส่วนของฝากระโปรงนะครับเดิมๆนะครับรถคันนี้จะเป็นรถสีเทาดำนะครับฝากระโปรงฝากระโปรงเองก็จะเป็นรถเดิมไม่มีรอยสะเก็ดหินเดิมๆสวยๆงามๆแบบนี้คัดสีผิวสปาในห้องผู้โดยสารเรียบร้อยนะครับชงรถปรับสภาพเป็นที่เรียบร้อยในส่วนของตัว กระจกด้านหน้านะ Honda อย่างชัดเจนในส่วนของตัวโลโก้ต่างๆ อยู่ครบกระจกกระจกบานใหญ่แบบนี้เลยนะครับนะ ไม่มีริ้วรอย ไม่มีรอยขีดข่วน ไม่มีรอยแตกนะครับนะระบบในส่วนของ ใบปัดน้ำฝนคู่หน้าเองก็อยู่ในสภาพสมบูรณ์ใช้งานปกติ หลังคาสวยๆกันอย่างนี้นี่ในส่วนของหลังคาสวยๆแบบนี้เลยนะครับในส่วนของตัวแก้มรถเองจะติดในเรื่องของตัวไฟเลี้ยวนะครับ อีกหนึ่งคู่เลยนะฮะทั้งซ้ายขวาติดให้เรียบร้อยนะติดจากโรงงานอย่างแน่นอน ในส่วนของตัวล้อนะครับเป็นล้อแม็กนะครับคันนี้จะเป็นล้อแม็กซึ่งล้อแม็กสีทองนะครับ นะเป็นล้อแม็กสีทองซึ่งเจ้าของนะครับนะเปลี่ยนให้มาเรียบร้อยโดยที่ ลูกค้านะครับซื้อมาไม่ต้องไปเปลี่ยนแต่งล้อให้เรียบแต่งแต่งล้อแล้วนะฮะคันนี้คือแต่งให้มาเรียบร้อยนะครับนะเป็นล้อแม็กจากญี่ปุ่นด้วยนะจากญี่ปุ่นนะครับนะ ของ Force นะฮะของ ของ Forcet นะฮะของ Forcet นั่นเอง ในส่วนของชุดเบรกจะเป็นดิสเบรกหน้าได้ยังได้ยังของ Hankook นะครับนะ Hankook ด้วยนะครับ ในส่วนของตัวขนาดขอบยางคันนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าทับห้าสิบ ขอบ สิบห้า นั่นเองนะครับนะได้ยางขอบ สิบห้า ปี สองพันสิบแปด นะฮะตรงตรงรุ่นเลยนะครับของตัวรถเลยปี สองพันสิบแปด เช่นกันสัปดาห์ที่ สี่สิบเก้า ซุ้มล้อภายในนะครับสภาพยางนะครับสภาพยางยังเหลือๆนะครับใช้งานได้ปกตินะครับนะได้อีกหลายหมื่นโดยสภาพสมบูรณ์นะครับ เก้าสิบ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของตัวล้อ ภายในซุ้มล้อนะครับเบ้าโช้คเดิมนะครับตัวนี้ยังยังเป็นเบ้าโช้คเดิมอยู่ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับน็อตเดิมนะครับไม่ขยับนะครับไม่มีโครงไม่มีโครงสร้างบิดเบี้ยวนะครับจากการชนจากด้านข้างอย่างนี้เห็นเลยไม่มี ในส่วนของด้านข้างนะครับเป็นสีโรงงานนะครับสีเทาดำนะครับเป็นสีเทาดำนั่นเองนะครับกระจกมองข้างคันนี้จะเป็นกระจกมองข้างปรับมือนะครับปรับมุมมองจะเป็นไฟฟ้าเรียบร้อยแต่เป็นปรับมือนะฮะเป็นรุ่น S นะครับยังไม่ได้เป็นระบบไฟฟ้า ในส่วนของกระจกต่างๆ ตามมาตร Honda อย่างชัดเจนนะครับคันนี้ก็ติด เป็นฟิล์มใสนะครับเป็นฟิล์มใสนั่นเองนะฮะถ้าเราถ้าลูกค้าสนใจอยากให้เราติดฟิล์มนะครับ นะฮะสามารถติดติดต่อ request เข้ามาได้เลยนะครับคิวคอนซัลท์เราก็มี ในส่วนของที่มือจับจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนั่นเองนะฮะกระจกเดิมจากโรงงานเหมือนกันนะฮะตรงนี้ก็เช่นกันเช่นกันนะตรงนี้ก็จะเป็นกระจกโรงงาน ที่มือจับจะเป็นโครเมียมเช่นกันนะในส่วนของบานประตูนะครับนะบานประตูตกแต่งในเรื่องของตัวสีเมทัลลิกนะครับแล้วก็สีดำนะครับตรงกลางนี้จะเป็นหนังนะครับตรงกลางนี้จะเป็นตัวหนัง นะฮะในส่วนของรายละเอียดนะครับรอยซีลของตัวรถเดิมนะครับน็อตไม่มีขยับเลยนะครับหัวน็อตต่างๆไม่มีขยับนะครับถือว่ารถคันนี้ถือว่าโครงสร้างของบานประตูถือว่าไม่มีประวัติการชนหนักจากด้านข้างอย่างให้เห็นเลยนะครับในส่วนของรายละเอียดนะครับตรงบริเวณเสา B เองก็เช่นกันนะครับน็อตไม่มีขยับนะตรงนี้ น็อตยังไม่มีขยับเลยนะครับนะ สวยๆเลยในส่วนของตัวเสาบีโครงสร้างกระดูกงูหรือโครงสร้างหลังคารอยอาร์ตรอยเม็ดอาร์ตต่างๆรอยตะเข็บตรงนี้ก็เช่นกันนะครับตะเข็บยังเดิมอยู่นะครับไม่มีประวัติการตีลังกาของตัวรถเลยนะครับ นะตะเข็บด้านข้างก็เช่นกันนะครับนะ น็อตไม่มีขยับตะเข็บเดิมนะครับตะเข็บเดิม สวยงามภายในเป็นเบาะหนังนะครับเป็นเบาะหนังสีดำนะครับเดินตะเข็บด้ายแดงนะครับสีสันสวยงามในเรื่องของตัวเบาะนะฮะไม่มีรอยฉีกขาดนะครับถือว่าใช้งานได้ ดีเลยทีเดียวในเรื่องของตัวเจ้าของเดิมของเขาอะนะเขาดูแลรถเรื่องได้ดีนะครับในเรื่องของตัวผ้ารองผ้ายางต่างๆยางรองต่างๆอันนี้คืออยู่ครบนะฮะอยู่ในสภาพดีเช่นกันนะครับตรงกลางก็สามารถวางแก้วได้ขนาดใหญ่ตรงนี้ในส่วนของเพดานด้านบนนะครับจะเป็นผ้ากำมะหยี่นะครับเป็นสีสีสว่างแบบนี้เลยนะครับในส่วนของเพดานด้านบนนะครับ ในส่วนของตัว เชื้อเพลิงคันนี้รองรับในเรื่องของ อี แปดห้า นะฮะ อี แปดห้า ขึ้นไปนะฮะ อี ยี่สิบ นะครับ อี สิบ เก้าหนึ่งเก้าห้า ได้หมดนะครับนะต้องเป็นเครื่องยนต์ต้องเป็นเชื้อเพลิงเบนซินเท่านั้นนะครับนะแก๊สโซฮอล์ได้ในส่วนของล้อหลังชุดเบรกจะเป็นดิสเบรกหน้าล้อหลังจะเป็นดัมเบรกหลังนะครับนะได้ยางของแฮงคุกขอบสิบห้าปีสิบแปดนะได้ขอบสีทองอย่างนี้เลยนะครับของญี่ปุ่นของญี่ปุ่นเลย นะในส่วนของซุ้มล้อภายในนะครับนะเบลโชคตัวโชคอัพต่างๆของรถก็ถือว่ารถเดิมอยู่นะครับนะรถเดิมอยู่ ในส่วนของสปอยเลอร์หลังนะครับติดในเรื่องของตัวไฟเบรกรุ่นที่สามแล้วก็มีหลังคาเองก็จะมีในส่วนของตัวเสาอากาศให้เรียบร้อยนะกระจกเดิมจอดโรงงานมีตามาร์กอย่างชัดเจนนะครับใบปลดน้ำฝนด้านหลังใบใบปัดน้ำฝนด้านหลังนะครับอีกหนึ่งจุดนะครับพร้อมระบบไฟฟ้าแล้วก็ในส่วนของไฟท้ายเองจะเป็น แอล อี ดี นะครับจับ Jazz นะเครื่องยนต์ iVTEC โลโก้ต่างๆนะตรงนี้ในส่วนของตัวรถคันนี้ยังไม่มีในส่วนของกล้องถอยหลังนะครับนะยังไม่มีกล้องถอยหลังให้นะครับนะในส่วนของด้านหลังสเกิร์ตหลังก็มีนะครับมาพร้อมในเรื่องของตัวท่อนะครับเป็นท่ออ่า ท่อเป็นท่อที่เป็นสีอย่างนี้เป็นท่อแต่งนะฮะ นะเป็นท่อไทเทเนียมนะครับนั่นเองนะครับ ในส่วนของตัวฝาท้ายนะครับสามารถเปิดจากด้านหลังได้นะครับรายละเอียดฝาท้ายนะครับหัวน็อตไม่มีขยับนะฮะ ตัวรอยอาร์ตต่างๆเม็ดอาร์ตรางน้ำนะหัวน็อตเองตรงบริเวณโช้คเนี่ยก็ยังไม่มีขยับเช่นกันหัวน็อตที่ยึดบานยึดฝาท้ายนะฮะตรงนี้ก็เช่นกันนะครับไม่มีขยับเลยนะครับรายละเอียดของรถตรงค่อนข้างจะดี รายละเอียดของรถค่อนข้างจะดีมากเลยนะครับรายละเอียดของรถเดิมๆสวยๆนะครับสวยๆเลยนะฮะ ในส่วนของตัวฝาท้ายนะครับแบบนี้เลยนะฮะให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับหัวน็อตเองนะครับเม็ดอาร์ตเห็นชัดเจนในส่วนของตัวเม็ดอาร์ตแล้วหัวน็อตยังก็ยังไม่มี รอยคันยังให้เห็นเลยนะฮะ ในส่วนของภายในนะครับเป็นรถแฮชแบ็กห้าที่นั่งนะครับ เก็บสัมภาระที่เก็บพื้นที่เก็บสัมภาระนี่ค่อนข้างกว้างเลยทีเดียวในส่วนของที่ไฟตรงนี้ก็เปิดได้อัตโนมัตินะครับตรงนี้นะครับเราเปิดฝาท้ายไฟก็จะเปิดมานะฮะในส่วนของด้านในนะครับนะมีอุปกรณ์แม่แรงเครื่องมืออยู่ครบนะเครื่องมืออยู่ครบแล้วก็ในส่วนของ ตัว ล้ออะไหล่นะครับยางอะไหล่ มียางอะไหล่ล้อกระทะมีแล้วก็แต่ว่าโครงสร้างของรถที่ให้ความสำคัญก็คือในเรื่องของตัวโครงสร้างนะครับ ผมจะให้ท่านผู้ชมดูในเรื่องของตัวโครงสร้างด้านหลังนะครับถือว่าโครงสร้างดีๆอยู่นะครับ ไม่มีชนหนักจากด้านหลังเลยนะฮะเป็นโครงสร้างเดิมๆจากโรงงานนั่นเองนะฮะ ยางอะไหล่นะครับยังไม่แตะพื้นนะฮะ นะครับนะ ในส่วนของด้านข้างรถเองนะครับ ถือว่าสวยนะฮะสวยเลยทีเดียวนะครับรายละเอียดของรถค่อนข้างสวยเลยทีเดียวนะฮะ ล้อแม็กนะครับล้อแม็กสีทองแต่งให้เรียบร้อยนะคิ้วกันสาดถ้าอยากให้ผู้ชมอยากให้ติดก็สามารถ ที่จะที่จะมา request ที่จะให้เราต้องการให้เราใส่ได้นะฮะนะกระจกเดิมนะครับกระจกเดิมจากโรงงานมีตรา Honda อย่างชัดเจน นะครับบานประตูเองก็จะเป็นบานประตูแบบนี้เลยนะอย่างขอบประตูต่างๆรอยอาร์ตเห็นชัดเจนในเรื่องของตัวขอบประตู นะครับท่านผู้ชมเห็นแบบนี้กันได้เลย นะถือว่าสวยนะสภาพดีนะ คิว ซี ในเรื่องของตัวหัวน็อตยังมีกระจกหน้าต่างกระจกหน้าต่างไฟฟ้าแผงควบคุมนะครับ auto auto ฝั่งฝั่งคนขับแล้วแล้วก็ในเรื่องของตัว central lock นะฮะก็มีนะครับ อ่า central lock ยังไม่มีนะคันนี้นะ central lock จะจะล็อกตรงนี้ตรงนี้ นะจะจะจะเป็นตรงนี้นะฮะถ้าเรากดตรงนี้ก็จะเป็นทุกจุดก็จะปิดหมด แต่ว่า central lock บริเวณนี้จะไม่มีนะฮะจะมีแค่แผงควบคุมกระจกหน้าต่างไฟฟ้า auto คนขับที่ล็อกกระจกปรับมุมมองกระจกมองข้าง แต่ว่าภาพปิดยังปิดยังเป็นแบบมืออยู่นะฮะในส่วนโครงสร้างเสา A นะครับเห็นไหมชัดเจนนะครับ คิว ซี Mark ต่างๆอยู่ครบนะครับสติกเกอร์นะครับมอสติกเกอร์ลมยางโครงสร้างรอยตะเข็บนะครับด้านบนด้านล่างนะครับถือว่า ถือว่าโอเค ในส่วนของเบาะนะครับด้านหน้าก็จะเป็นเบาะหนังทั้งสองฝั่งปรับมือนะครับเดินตะเข็บด้ายแดงนะครับเบาะสวยมากนะครับเบาะสวยมากนะมีโหมด Econ ประหยัดน้ำมันนะครับกุญแจจะเป็นกุญแจรีโมทแบบนี้นะฮะพวงมาลัยนะครับเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะครับแอร์แบ็กคู่หน้านะฮะในเรื่องของตัวเลขไมล์นะฮะคันนี้เลขไมล์นะครับอยู่ที่ เลขไมล์อยู่ที่เอ่อสามหมื่นนะครับหกพันแปดร้อยสิบสี่นะครับนะหน้าปัดดิจิเป็นหน้าปัดอนาล็อกนะครับปกติระบบไฟฟ้าใช้งานปกติคอนโซลหน้าจะเป็นสีดำนะตรงกลางก็จะเป็นตกแต่งในเรื่องของสีเมทัลลิกนะครับ ในส่วนของเครื่องเสียงเดิมนะจากโรงงานนะตรงนี้นะครับนะ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม นะครับนะ D เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้นะครับตรงนี้ แล้วก็ในส่วนของ ตัว แอร์จะเป็น แอร์ อนาล็อกนะครับนะแอร์ก็ใช้งานปกติมี power outlet ตรงนี้นะครับ เป็น ยู เอส เป็น power outlet นะตรงนี้ ตรงนี้ ในเรื่องของตัว ตรงนี้ ยู เอส บี นะครับที่สิบ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ นะฮะได้ วางโทรศัพท์ได้วางแก้วได้นะครับนะ เกียร์ ซี วี ที นะครับเจ็ด speed นะครับ นะที่ดึงเบรกเรียบร้อย ในส่วนของสำเนาเล่มการใช้งานของตัวรถสำเนาเล่มคู่มือการใช้งานอยู่ครบ กระจกมองหลังสภาพดีนะฮะที่บังแดดฝั่งคนขับมีกระจกให้ยังติดยังหุ้มในเรื่องของพลาสติกนะครับฝั่งผู้โดยสารตัวหน้าเนี่ยยังไม่มีในส่วนของที่กระจกให้นะฮะ รายละเอียดประมาณนี้นะครับของตัวภายในรถนะครับเรามาดูในส่วนของตัว โครงสร้างภายในนะภายในของของเครื่องยนต์กันนะครับ ว่าคันนี้จะเป็นยังไงคันนี้ไม่มีกล้องถอยหลังนะครับ ยังไม่มีกล้องถอยหลังให้ เป็นรุ่นตัว S รุ่นท็อปเป็นรุ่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 นเริ่มต้นนั่นเองนะครับเป็น Jazz จี เค นั่นเองนะฮะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของเครื่องยนต์นะฮะคันนี้ ขออนุญาตเปิดฝาท้ายนิดนึงนะครับ ในเรื่องของตัวเครื่องยนต์นะครับ มาพร้อมในเรื่องของตัวเครื่องยนต์นะครับ i-VTEC นะครับเป็นทอสสี่สูบสิบหก วาล์วนะฮะ นะให้กำลังแรงม้าอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบเจ็ดแรงม้านิวตันนะแรงบิดสูงสุดอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบหกนิวตันเมตรนะครับนะเครื่องยนต์เดินเลือดเดินปกตินะครับเครื่องยนต์เงียบนะครับนะแบตเตอรี่ใช้งานปกติ แล้วก็มีเบรกในเรื่องของตัวเบรก เอ บี เอส นะน้ำมันคราบน้ำมันเยิ้มหัวน็อต คิว ซี Mark ภายในนะก็เห็นชัดเจนสวยงามนะ รายละเอียดของรถนะแบตเตอรี่ของของ จี เอส แบบกึ่นนะครับนะแบบกึ่นนะครับรายละเอียดฝากระโปรงนะครับหัวน็อตไม่มีขยับนะครับตรงนี้นะฮะ รอยซีลเดิมนะครับสัญลักษณ์มก คิว บาร์โค้ดจากโรงงานนะครับคันนี้ครบครบเลยนะฮะ นะครบครบเลยนะครับหัวน็อตไม่มีขยับเลยโครงสร้างด้านข้างนะครับตลอดจนในเรื่องของตัวโครงสร้างด้านข้างนะฮะคานหน้านะฮะถือว่าเป็นโครงสร้างเดิมๆไม่มีชนหนักจากด้านหน้าหรือจากด้านข้างอย่างให้เห็นนะฮะถือว่าโครงสร้างของตัวรถถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวในเรื่องของตัวโครงสร้าง ระบบไฟฟ้านะครับไฟหน้าไฟสูงไฟหรี่นะครับปกตินะครับแอร์ก็ใช้งานปกติในเรื่องของตัวเครื่องเสียงในในเครื่องยนต์เองก็ใช้งานได้ปกติเช่นกันนะครับถือว่ารถสวยอีกหนึ่งคันสำหรับท่านผู้ชมกำลังมองหานะที่อยากจะได้รถ Jazz ไว้ใช้งานเป็น เพราะว่าตอนนี้รถ Jazz จะไม่ผลิตแล้วนะครับนะจะไม่ผลิตแล้วตอนนี้ก็เอาเป็น City Hatchback แทนนะฮะ Jazz ก็จะเลิกผลิตแล้วถือว่ารถ Jazz ค่อนข้างหายากในในในตลาดนะฮะเพราะว่าราคาค่อนข้างสูงนะฮะตอนนี้เรามีมาแล้วนะครับกับ Honda Jazz จี เค นะ หนึ่งจุดห้า เอส ปี สองพันสิบแปด ราคา สี่เก้าเก้า เนี่ยนั่นเองนะครับราคา สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะฮะคันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ หมื่น นะครับนะ หมื่นเก้าพัน ไปลายๆถึง หมื่น บาทนะหรือ เก้าพัน บาทผ่อน แปดสิบสี่ งวดก็ได้นะฮะ รายละเอียดของรถประมาณนี้นะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในช่อง YouTube Channel รถเอ่อเอ่อ Used Car นะครับ รถสวยเกรด A นะฮะของผมเองนะครับสามารถติดต่อติดตามแล้วครับดู YouTube ฝากคอมเมนต์นะฮะ ฝากเบอร์นะครับ ไอ ดี ไลน์ได้นะครับเดี๋ยวผมจะติดต่อกลับไป หรือจะมาชมรถจริงได้นะครับที่บริษัทเพชรยนต์นะฮะติดต่อผมเซลวังนะครับศูนย์ หก สอง หนึ่ง แปด สาม เจ็ด ห้า เจ็ด ศูนย์เลยทีได้เลยทีเดียวนะฮะ add ไลน์โทรมาคุยกันได้นะครับวันนี้ผมวังนะครับขอตัวลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้ก่อนนะฮะวันพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ